คำเพียรนะครับคุณคำเพียร มีปัญหาพังผืดที่มดลูก
ค่ะ
แสดงว่าต้องมีอาการก่อนหน้านั้น
ค่ะ
บอกมาก่อนมีอาการอะไรฮะ
มีตอนก่อนที่ประจำเดือนจะมานะประมาณวันสองวันจะปวด
ครับ
สองข้างนะปวดมดลูกอ่ะ
หน่วงหน่วง
จ้ะปวดหน่วงแล้วก็จะปวดมากแล้วก็จะ หลังจะอุ่นๆจะร้อนๆปวดหลัง
ปวด หลังด้วย
จ้ะ
เมื่อยเมื่อย
เมื่อยๆทีนี้ก็ไปหาหมอหลายที่
อ่าฮะ ครับ
หมอหลายที่ทีนี้ก็ หนูก็ถามคุณหมอก็บอกว่า มดลูกคุณ ไม่ดีไม่สะอาด ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นยังไงถึงว่าไม่สะอาด <laughs> ก็ไม่เคยรู้ว่าข้างในเป็นอะไร
อืม อืมอืมอืม
ก็ไม่เคยรู้ว่าข้างในเป็นอะไรถึงคุณหมอถึงบอกว่าไม่สะอาด
ได้ตรวจภายในไหมฮะ
จากตรวจ
มีก่อนหน้านี้ก็มีตรวจ
จากตรวจ
อ่าอ่าฮะ
ตรวจแล้วก็ ตรวจมะเร็งปากมดลูก
ก็มีตรวจ
จากตรวจ
แต่ว่า
ทีนี้ พักหลังมาก็คุณหมอก็จัดยาให้พอหาหมอเสร็จคุณหมอก็จัดยาให้ตามอาการที่เราเป็นเราปวด
อืม ครับ
ก็ทานไป ประมาณสัก พักหนึ่งก็ไปหาอีกที่หนึ่ง
อืม
ก็คุณหมอก็บอกว่า เริ่มอาการเริ่มแรกหนูจะถามคุณหมอว่าทำไม หนูถึงไม่สามารถตั้งครรภ์ได้เริ่มแรกหนูถามคุณหมออย่างนี้ก่อน
อ๋อคือยังไม่มีบุตร
จ้ะ
อันนี้เหตุการณ์เมื่อกี่ปีมาแล้วครับ
หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีมาแล้วอยากมีบุตร
จ้ะเคยมีบุตรมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่มีก็เลยอยากมีใหม่อย่างเงี้ยน่ะ
เออ อ๋อคือเคยมีบุตรมาแล้วครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็เว้นระยะไปอยากจะกลับมามีอีกทำไมถึงมีไม่ได้
จ้ะ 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 จ้ะ
ถูกไหมฮะอ่ะแล้วคุณหมอบอกว่า
ค่ะ คุณหมอบอกว่ามดลูกของคุณเป็นพังผืด ข้างละ สองจุดจุดละ2 เซน3 เซน4
อืม
เซนอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้หนูก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วคุณหมอถ้าเป็นอย่างนี้อันตรายไหม
ค่ะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าปล่อยไว้นานๆก็อาจจะเป็นซีสต์แล้วก็กลายเป็นมะเร็งปากมดลูกช่องคลอดเลยมดลูก
อืม อือหือ
ทีนี้หาคุณหมอเสร็จแล้วคุณหมอก็จัดยาตามอาการที่เราเป็น
ก็เลยยังไม่รู้กันเลยว่ามีลูกได้หรือไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่ากลับให้โรคมาอีกว่าถ้าทิ้งไว้จะมีซีสต์นะฮะมีเป็นมะเร็งตามมาอีกจากสันนิษฐานแรกที่คุณหมอวินิจฉัยบอกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
อะไรนะ มดลูก
ค่ะเป็นพังผืด
ค่ะ คือจริงๆมันเกิดขึ้นได้ค่ะคือพังผืดมดลูกนี่ก็จะเกิดมาจากการมีประจำเดือนนั่นแหละ
อืม
เพราะเรามีประจำเดือนมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมฮะอายุ 12 13อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่า
ครับ
เวลาเรามีประจำเดือนเนี่ยผนังมดลูกมันจะต้องลอก แล้วมันก็จะลอก แล้วก็บีบออกมา
ขับออกมาเป็นประจำเดือน
แต่บางทีมันออกมาไม่หมด
ค่ะ
มันอาจจะติดค้างอยู่ที่ผนังมดลูกหรือหลุดลอดออกไปอยู่ตามอุ้งเชิงกรานอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่ที่รังไข่อันนี้ก็แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ที่ไหน
อืม ครับ
ทีนี้เนื่องจาก ไอ้สิ่งที่มันหลุดลอกไม่หมดเนี่ยมันคือผนังมดลูกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลามีประจำเดือนอีกทีนึง
อืม
มันก็จะต้องหลุดลอกอีกใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ทีนี้การหลุดลอกอันเนี้ยถ้ามันอยู่ที่อุ้งเชิงกราน
ครับ
มันก็จะก่อให้เกิดบาดแผลเกิดการอักเสบในมดลูกก็เหมือนกันนะฮะจะเกิดบาดแผลแล้วก็มีการอักเสบพอมีบาดแผลการอักเสบร่างกายก็จะสร้างพังผืดขึ้นมา
อืม อืม
นะฮะ
ซึ่งก็เป็นของปกติของแปลกปลอมหรือเปล่าฮะ
และ พังผืดไม่ใช่ของแปลกปลอม
แล้วจะอันตรายไหมฮะ
นะฮะ ก็ อันตรายค่อนข้างน้อยถ้าจะว่าไปนะฮะเพราะว่าการที่จะเกิดซีสก็เกิดจากตัวผนังมดลูกมากกว่าที่มันติดค้างอยู่
อื ม อ๋อ
ที่มันกลายเป็นช็อกโกแลตซีสมั่งอะไรมั่งอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
จะกลายเป็นเนื้อร้ายก็ค่อนข้างยาก
ครับ
นะมันจะใช้เวลาหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่ามันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้ามันเยอะอันนี้ก็ไม่แน่นะฮะ
เขาบอก3-4จุด
ถ้ามันมีเยอะหมอก็อาจจะแนะนำให้ผ่าออกขูด
อืม
หาออก
ครับ
ออกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
และสาเหตุนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่มีบุตร
ถ้าผนังมดลูกไม่ดีเตรียมพร้อมไม่ได้มันก็
ด้วยได้ไหมฮะ
ทารกไปเกาะไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วไข่ไปเกาะไม่ได้อยู่แล้วฮะ
อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่ง อืมอ่ะเสร็จ
อันนี้ต้องถ้าจริงๆจะให้แนะนำนะคะ
ค่ะ
ต้องไปหาสูตินารีแพทย์นะคะ
ค่ะ
เอ่อเข้าไปต้องไปตรวจละเอียดอีกทีหนึ่งได้ไปตรวจไหมฮะ
ค่ะ ยังค่ะ
ยังไม่ได้ไปตรวจ เสร็จแล้วยังไงฮะอันนี้คือ สุดท้ายแล้วมีบุตรไหมฮะยังไม่มี
ยังค่ะยังไม่มี
ยังมีไม่ได้อีก
จ้ะยังมีไม่ได้
แล้วใครแนะนำให้มารู้จักกับบิมฮะ
ก็ดูรายการค่ะ ศึกษาไปที่มีรายการของ เอ่อ
ทาง TNN ของเรา
จาก TNN ของเรา
อ่าฮะ
จ้ะ
แล้วยังไงฮะ
ก็ดู ศึกษามาเรื่อยแล้วมีวันหนึ่งมาเจอคุณเหมียวนะคะ
ครับ
ก็พาคุณแม่เขามา
อืม
รายการนะคะก็เลย ทางครอบครัวเคยเป็นมะเร็ง ก็เลยดูหน่อยว่าเป็นยังไง
อ๋อกลัวจะเป็นเหมือนกัน
<laughs> ค่ะก็เลยกลัวจะเป็นก็เลยสนใจฟังหน่อยว่าเมื่อก่อนนะดูแต่หนูก็
ผ่านไป
ผ่านไปทีนี้พอมาดูเรื่องแม่คุณเหมียวที่เป็นมะเร็งหนูก็เลยเอาฟังหน่อย มันเป็นอะไรเป็น ชีวิตใกล้ตัว
กลัวเราจะเป็นด้วย
กลัวจะเป็นด้วยก็เลยดู
อ่าฮะ
ทีนี้พอดูไปเรื่อยๆ เพราะ <laughs> ไม่วันหนึ่งโทรศัพท์ไปหาคุณเหมียวเลยโทรไปว่าอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ไปซื้อมาทาน
ครับ อืมเพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่ไปพบคุณหมอไปพบแพทย์แพทย์ให้ยามารับประทาน
ค่ะ
คุณหมอบอกไหมครับว่ามีวิธีการรักษาอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยไหมเห็นบอกว่าจะต้องผ่าตัด
ค่ะต้องผ่าตัดแต่หนูไม่ผ่า เพราะว่าไม่อยาก
อ๋อเลือกทานยาเอา
จะเลิกทานยาไม่อยากผ่า
อ่าฮะ เสร็จแล้วพอคุยกับคุณเหมียวคุณเหมียวบอกให้ยังไงฮะ
คุณเหมียวก็โทรไปหาว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้ก็เลยไปที่คลินิกของคุณหมอก็เลยซื้อมาทาน
อืม
ประมาณสักทานได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเวลาประจำก่อนประจำเดือนจะมา เอ๊ะ รู้สึกไม่ปวด <laughs> ไม่ปวดหลังไม่ปวดปีกมดลูกก็เลย
ทานไปเดือนหนึ่ง
จ้ะ
ซึ่งปกติเวลาที่จะมีประจำเดือนจะต้องปวด
เดือน ปวด
กลับไม่ปวด
ไม่ปวด
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
จ้ะไม่รู้สึกอะไรเลย
เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีสัญญาณเตือนสิว่ากำลังจะมีประจำเดือน
อ่าฮะ
ปกติประจำเดือนมาตรงเวลาไหมฮะ
ตรงมั่งไม่ตรงมั่งส่วนมากก็จะตรงมากกว่า
อ่าส่วนมากจะตรง
จ้ะเลทก็แค่วันสองวัน
ก็เลยกลายเป็นว่าไม่รู้ตัวเลยว่าจะมีประจำเดือน
จ้ะ จ้ะ ไม่รู้
เออ
ตอนนี้ก็ไม่ปวดตอนนี้ก็เป็น
เออก็ไม่ปวด
ไม่ปวด
เออ สาเหตุเพราะอะไรครับอาจารย์ คือกรณีนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะคล้ายกับกรณีท่านแรกๆหรือเปล่าที่
มาถามคนไม่เคยมีประจำเดือนอีกแล้ว
อาจารย์กับผมก็มีแค่ประจำปีนะฮะ
เพราะว่าเขาทานบิมเข้าไปใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งบิมเนี่ยมัน ตัว GM1 มีฤทธิ์ระงับปวดต้านการอักเสบนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ปวดแต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าภายในมดลูกของคุณจะเป็นยังไงอะนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อันนี้ถ้าให้ อยากจะแนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์นะคะ แพทย์ทางนี้เลย
อืม
คือทางสูตินรีเวชนะคะ
ครับครับ
เพื่อดูให้แน่นอนเพราะว่าถ้าอยากมีลูกเนี่ยมดลูกจะต้องสะอาดเพราะตอนนั้นหมอบอกมดลูกไม่สะอาดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
มันอาจจะมีเนื้อเยื่ออะไรหรือพังผืดค้างติดค้างอยู่นะคะ
ครับ
ซึ่งเรายังไม่รู้ตอนนี้เนื่องจากไม่ได้ตรวจภายใน
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแต่ว่าที่มันไม่ปวดเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่ละเพราะว่า
ครับ
GM1 มันมีฤทธิ์ตรงนี้นะคะ
ทานมานานเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เอ่อ รู้หนูจะทาน3 เดือน
ทานมาแล้ว 3 เดือน
ค่ะไม่หนูทานตอนปีที่แล้ว
ทานปีที่แล้ว
ชาเดือนกรกฎากลางเดือนกรกฎา
อ่าฮะ
ทานได้3 เดือนแล้วหนูจะหยุดไป2 เดือนว่าคอยดูซิว่าปวดไหม
อ่า อืมแล้วเป็นไงฮะ
ก็ไม่ปวด
อ่าแล้วกลับมาทานต่อไหม
ค่ะก็เลยกลับมาทานต่อเพื่อ ดูแลสุขภาพ
คือถ้าพูดไปแล้วก็เกือบปีละ
จ้ะ
เกือบปีแล้วได้ไปตรวจ
ตรวจค่ะ
ภายในไหม
จะไปตรวจดูอีกทีตอนเดือนมีนา
เมื่อมีนาที่ผ่านมา
จ้ะ
ผลเป็นไงคะ
ผลบอกว่าคุณหมอบอกว่าเหลือจุดเดียวเซนเดียวเหลือแค่1 เซน
อ๋อจากเดิมที่เคยบอกมี3-4ตำแหน่งเนี่ย
จ้ะ
เหลืออยู่จุดเดียว
เหลือจุดเดียว
แล้วก็เป็นจุดที่ ใหญ่ไหมไม่ใหญ่
เล็ก
เหลือเล็ก
เซน
เซนเดียว
เซนเดียว1 เซน
แล้วโอกาสจะมีบุตรได้ถามคุณหมอไหมฮะ
ไม่ได้ถามอ่ะแค่ว่า
หรือไม่อยากมีแล้ว
<laughs> แกไม่อยากมีหรือไม่มีก็ไม่คิด
อ๋อไม่กังวลละ
ไม่กังวลขอว่า
กลัวตายละ
อ่ะ <laughs> ขอให้
เพราะว่า
อาการปวดนี่หายไปก็ภูมิใจแล้วอย่างนี้น่ะ
อ๋อดีแล้วแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงต่อมะเร็งที่คุณหมอเคยบอก
ค่ะ
คุณหมอยังบอกไหมฮะว่าดีขึ้น
คุณหมอทีนี้ก็พอคุณหมอบอกว่า หายไปแล้วเหลือแค่เซนเดียว อ้าวคุณหมอถ้าหายแล้วหนูก็ไม่ต้องมาหาคุณหมออีกแล้วสิคุณหมอก็อมยิ้ม
เออ แล้วไม่คิดถึงหมอเหรอ
<laughs> ทีนี้นางพยานก็ยิ้ม
เออ
พอหนูบอกว่าถ้าหายไปแล้วหนูก็ไม่ได้มาหาคุณหมออีกแล้วหมอก็แค่อมยิ้มเฉย
คุณหมอไปถามได้ถามคุณคำเพียงไหมครับว่าไปทำอะไรมา
ไม่ได้ถาม เพราะว่าคุณหมอเขารอคิวลูกค้าเยอะเอ้ยคุณป่วยเยอะ
อ๋อให้การรักษาเยอะคือไม่ถ้าปกติผมสงสัยผมจะถามนะฮะอาจารย์เพราะโดยปกติไม่ถ้าไม่ทำอะไรเลย โอกาสที่พังผืดที่ว่ามันจะลดน้อยถอยลงไปเนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะ
อันนี้เป็นไปได้ค่ะแม้กระทั่งซีสต์หรือเนื้องอกที่มีเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะถ้าเมื่อไหร่ระบบภูมิคุ้มกันกลับขึ้นมาดีใหม่นะคะ
อืม อ๋อ อืมอืม
เพราะระบบภูมิคุ้มกันเป็นตัวขจัดสิ่งที่มันไม่ดีของร่างกาย พวกพังผืดที่ไปเกาะอยู่อะไรพวกนี้มันก็ถือเป็นสิ่งแปลกปลอมทั้งนั้น
อืม อืม
นะคะระบบภูมิคุ้มกันจะสามารถจัดการได้
คือพูดง่ายๆร่างกายแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันสมดุล
ค่ะ
เออสมดุลปุ๊บร่างกายก็โอกาสที่จะเยียวยาหรือว่าซ่อมแซม
ค่ะ
อาจารย์พิเชษจะเสริมไหมฮะ
ครับก็คือจบแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้อาการหายดีแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ ผมเข้าใจว่าที่คุณพูดถึงคุณเหมียว แล้วก็คนที่มาออกรายการ สงสัยว่าจะเป็นคุณณัฐวราใช่ไหม ณัฐวราที่เขามีทั้งซีสต์ มีทั้ง เนื้องอก
จ้ะ
แล้วก็มีทั้งพังผืด
จ้ะ
แล้วก็ก้อนขนาดใหญ่ด้วย
ค่ะก้อนขนาดใหญ่
แล้วเนื่องจากว่าคุณแม่คุณเหมียวเนี่ย เป็นมะเร็ง
ค่ะ
แล้วคุณแม่คุณเหมียวเนี่ยเขาใช้น้ำหนึ่งซองแล้วก็แคปซูล9แคปซูลต่อวัน
โอ้โห
นะฮะ
อืม
นั่นคือคนที่เป็นมะเร็ง
อืม
แล้วก็หายอาการก็หายนะครับ
ครับ
แล้วคุณณัฐวรามาสัมภาษณ์ในรายการเนี่ยเขาก็บอกว่า
ครับ
เขาเป็นอาการอย่างเงี้ยก็กลัวจะเป็นมะเร็งก็ใช้สูตรเดียวกัน
ครับคุณแม่
กับคุณแม่ของคุณเหมียว
เออ
แล้ว2เดือนเนี่ยนะ ทั้ง2เดือน3เดือน
ครับ
ทั้งซีสต์ ทั้งเนื้องอกแล้วก็ทั้งผืดหายหมดเลย
อืม อื
ภายใน 3เดือน
ม อืม
โดยใช้ ขนาดค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะคือ9แคปซูลต่อวันโดสเหมือนกับคนเป็นมะเร็งนะครับ
อืม
ก็อาการก็เหล่านั้นก็หายบ่อยก็คือเกิดขึ้นเนื่องจากว่า อย่างที่อาจารย์นำภัยพูดอ่ะมันก็สร้างภูมิต้านทานขึ้นมา
ครับ
สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้วก็เราก็ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอม
ไอ้เม็ดเลือดขาวของเราก็ทำงานสมบูรณ์ขึ้น
พังผืด ครับก็ทำงานสมดุลนะตามลักษณะปกติของ Operation BIM นะครับเพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยนะคุณใช้ต่อไปคุณก็
อืม ครับ อืม
อาจจะ ไม่แน่ เดือนหน้าอาจจะต้องไป
มีข่าวดีฮะ
มีข่าวดี
<laughs> เอาละครับขอบคุณมากครับ